สวัสดีนะคะ แฟนเพจแฟน ช่อง YouTube นะคะ ฝากธงออนทัวร์นะคะ กินอยู่แบบอีสานสไตล์เมดานะคะมื้อนี้ก็มีโอกาส ได้มาพาพี่น้องเฮ็ดส้มผักเสี้ยนนะคะนี่คือผักเสี้ยนนะคะไผบ่เคยเห็นนี่ ผักเสี้ยนดอกจะเป็นจังซี่ค่ะ ใบจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นสามแฉก นี่เวลาเฮาเด็ดจากต้นเด็ดเอาซ้ำใดเอาซ้ำเด็ดได้นี่อ่อนๆนี่คือถ้าเด็ดขาด ก็คืออ่อนอย่าให้มันแข็งเฮาก็ฮู้จักอยู่เนาะพี่น้องนี่อ่อนนี่เนาะค่ะ อ่อนถ้าผู้ใดบ่อยากให้มันยาวก็เด็ดเครื่องจังซี่ยามจะคั่น เนาะเวลาเพราะว่าถ้ากินตอนกินนี่มันก็สิเป็นเส้นยาวแล้วผักเสี้ยน เพราะฉะนั้น เส้นยาว เฮาก็จะ เด็ดเครื่อง แล้วก็คั่นนะคะ เนาะ นี่เลยค่ะนี่ เนาะตัวมันยาวไม่ได้ก็สิเด็ดซะก่อน อันนี้เนาะผักเสี้ยนนี่ เฮาคันเฮาสิคั่นนี่เฮาต้องเก็บทิ้งไว้จัก2 ชั่วโมงนะคะถ้ามื้อใดร้อนๆ แต่ถ้ามีแดดก็ตากแดดให้ใบมันยุบจักหน่อยนะคะเวลาคั่นมันยังบ่มุนเนาะอันนี้คือ คุณยายเราเก็บไว้แต่เช้านะคะพอดีมันก็ยุบซ้ำนี่เอาสมมุติว่าผักเสี้ยนซ้ำนี่เด้อบ่ได้สั่งขีดนี่พี่น้องนี่ประมาณนี้เฮาก็เอามาล้าง ให้สะอาดนะคะเฮาก็คั่น ตอนคั่นนี่ผู้ลางคนเพิ่นบ่ใส่เกลือดอกแต่ว่านี่ว่าให้มันออกน้ำเร็วเลยใส่เกลือจักหน่อย เดี๋ยวก็สิคั่นให้พี่น้องเบิ่งกันเลยนี่ เนาะ นี่ขั้นตอนนี้คือคั่นนะคะ คั่นเอาเลย นี่เห็นบ่ถ้าตากแดดแล้วคั่นมันก็จะบ่มุน แต่ถ้าเอาใบสดๆเลยนี่ที่เฮาเก็บมาสดๆโลดนี่มีปัญหาคือใบมันขาดใบมันมุนนะคะพี่น้อง ก็สิบ่ได้ใบมัน เฮาก็คั่นจนมันออกน้ำมาเด้ ถามว่าคั่นนี่ คั่นเฮ็ดหยังเฮาคั่นให้น้ำหื้นมันออกพี่น้อง น้ำหื้นน่ะน้ำเขียวมันน่ะน้ำเหม็นน้ำเขียวผักอ่ะ เนาะ นี่ค่ะ นี่คั่นจังซี่ล่ะนี่ เฮาก็คั่นไปจังซี่ จังซี่ เสียงดังๆนี่ก็คือเสียงก้น ซ้ำนะคะพี่น้องมันกดมันก็ ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่เฮาก็เอาเนี่ยก็เบิ่งเห็นบ่คะคั่นไปเรื่อยก็สิมีน้ำเขียวๆอยู่ เห็นบ่นี่ละน้ำหื้นมันพี่น้อง เฮาสิคั่นเอาตัวนี้ละออก เอ๊ะสิบ่คั่นหลายอย่ามันหยอบอย่ามันอ่อนแห้งมันอัวแห้ง นี่น้ำมันน้ำหื้นมันสิได้ประมาณนี้ค่ะ เอาเทถิ่มเด้ค่ะพี่น้องนี่บ่ได้เอาไว้เด้ พอเททิ้งเสร็จ เฮาก็สิล้างเด้พี่น้องเพื่อหยัง ล้างบ่ให้มันเหม็นเขียว ไม่ให้ผักเหม็นเขียวนะคะ ล้างไม่ให้ผัก เหม็นเขียวหรือหืน เนาะ ปั้นน้ำนะคะ ปั้นน้ำ เฮาก็มาปรุงบัดนี้ ปรุงเกลือเลยค่ะเฮาสิมาคั่นใส่เกลือบัดนี้ บ่ใส่หลายมันสิเค็มมันบ่แซ่บ คั่นแล้วเฮาก็มาปรุงเกลือนะคะ เกลือก็ใส่น้อยหนึงซ้ำนี่ค่ะ บ่ใส่หลาย นี่เด้อพี่น้องหยิบหนึ่ง น้อยหนึ่งก็ใส่ชูรสบัดนี้ ผู้ลางคนเพิ่นมักน้ำตาลเพิ่นก็ใส่น้ำตาลนำ แต่ว่าสูตรนี้บ่ใส่น้ำตาล บ่มักนะคะ ก็ซาว คั่นเบาๆบัดนี้ คั้นเบาๆให้มันเข้ากันเพิ่นว่า เห็นบ่ หมักเขาเอิ้นว่าหมักบ่ต้องใส่สารกันบูดบ่ต้องใส่อิหยังให้มันส้มมันจะส้มเองมันโดยปริยาย แต่ว่าตัวที่ทำให้เฮ็ดส้มเดี๋ยวจะบอก คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งสุกข้าวนี้ ตัวนี้คือตัวทำให้เปรี้ยวนะคะ ตัวนี้คือตัวทำให้เปรี้ยว นี่ ใส่ประมาณนี้พี่น้อง ทางนี้มักส้มไว้ก็ใส่แล้ว เอาน้ำใส่จักหน่อยมันจึงคั่นแตก นี่ ข้าวเหนียวเห็นบ่พอถึกน้ำมันก็จะออกไวๆอย่างซี่ เห็นไหม ถ้าผู้ใดบ่มักข้าวเหนียวหลายก็บ่มักข้าวเหนียวก็อย่าใส่หลาย ว่ายามมันเป็นว่ามันผุนะคะ ข้าวเหนียวมันอืด เนาะ นี่ เสร็จแล้วเด้นี่พี่น้อง กะสิเทน้ำใส่ไว้ เพื่อหยัง เพื่อบ่ให้มันดำ ผักดองหรืออะไรก็ช่าง ถ้าคุณ ไม่ใส่น้ำมันจะดำเดี๋ยวเติมเกลืออีกนิดนึงซ้ำพี่น้อง เพราะว่าย่านน้ำมัน เจือจางไป นี่ค่ะ เฮาก็นำไปเก็บไว้จักประมาณ2 คืน นะคะคืนหนึ่งเฮาก็เบิ่งซะก่อนอากาศร้อนมันก็เป็นเร็วนี่ค่ะ ประมาณนี้ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นวิธีเฮ็ด ส้มผักเสี้ยนนะคะ สูตร เมดานะคะ กินอยู่อย่างอีสานสไตล์ฟากถ่งเนาะ โอเคนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวอยากได้สูตรหยังกะถามมาเด้อพี่น้อง